ดูเนื้อก่อนเลยลูกค้า อู้ นี่เห็นไหม ถูกใจถูกใจลูกค้าแล้วจ้า คือ
ลูกไหม
คือแกจะรู้นะครับ เพราะว่าแกเคาะขึ้น
เอาอีกลูกไหม
เรียงไว้ว่า ทุเรียนที่เนื้อประมาณไหนอยู่ตรงไหนนะครับ
สี่ร้อยสี่สิบ
ดูทักษะและเทคนิค
ซื้อของซื้อง่ายๆอย่างนี้เลยเอาที่อร่อยแค่นั้นแหละพอจบเลิก
ครับอ่า
ไม่ใช่ว่าจะเอาลูกไม่สวยเลยโอ้เนื้อก็มีเนื้อที่จานเนื้อเยอะๆนี่สวย
<laughs>
ผมก็อยากห้องจะให้
พูดอ่ะ
เนี่ยเนื้ออย่างเงี้ย
ยังบอกการนะ เหลืองครับเหลือง
ทุเรียนหน้านี้นะทุเรียนใต้เนื้ออย่างนี้ก็สุดยอดแล้วครับพี่
ก็ประมาณนี้
เดี๋ยวจะจะซื้อสเปรย์สีเหลืองมาให้ ลูกค้าบางคนอย่างเงี้ยบอกเอาเหลืองอันนี้ได้ไหมบอกไม่มีพี่
ถ้าเหลือง
ไปไปไปใต้หน้าเลยครับ
ถ้าเหลืองกว่านี้ก็จะนิ่มไปอีก
มันก็มันก็ไม่นิ่มหรอกมันก็เหลือได้แค่นี้แหละ
ครับ
ถ้าให้มันเหลืองกว่านี้มัน คนขายก็ไม่รู้จะหาไหนให้ไม่มีอ่ะ เนี่ยนะ ทุเรียนมันน่ากินจังฮะ
อืม เนื้อแห้งๆเลยนะครับไส้แห้งๆ
ได้เยอะนะลูกไม่ใช่น้อยๆนะลูก โอ้แต่ตั้งใจขายลูกค้ากินอีกสักเดือนนี้เดือนเต็มๆเลยเดือนละเดือนละเดือนสิงหาข้างหน้าน่ะ
สิงหาจบเล่นมาครับ
สิงหาก็จะจบ
สิงหาจบนะครับ เพราะว่า
ไม่ถ้าลูกค้าตอบรับดีก็มาเรื่อยๆนะ
มาเรื่อยๆอีก
เอออยู่ที่ว่าการตอบรับอ่ะ
ตอบรับดีอยู่แล้ว
เออถ้าตอบรับดีนะมาเดี๋ยวจะวันหาทุเรียนดีๆให้กิน
เพราะว่าตาอ้วนแกยืนหนึ่งในตลาดนี้นะครับ ในตลาดนัดปตท เอฟ ซี สามารถปักหมุด ปัก จี พี เอส ได้นะครับผมที่ร้านยากันเองเภสัชนะครับ ร้านแกก็จะอยู่นี่ ติดกันเลย ง่ายๆ ลูกค้ามาช่วงนี้ก็
กินเนื้อไหนครับพี่
มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อน
หมอนเปล่าใช่หมอนอย่างเดียวพี่เนื้อดีด้วย
หมอนครับ
เอา กรอบนอกนุ่มใน
ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
สักครู่
ตามคิวครับ นี่ มาเลยมาเลย เห็นไหมลูกค้า ตามคิว ตามคิว
พี่จับดูเนื้อก่อนนะว่ากรอบนอกนุ่มในหรือเปล่าแข็งไปนิ่มไปบอก แข็งใช่ไหม
ลูกกลมๆหน่อย
ทุเรียนผมจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่พี่ผมจะไม่ค่อย
ไม่ไม่ไม่ค่อยกลม
ไม่ค่อยเอเน้นทรงพี่ผมจะเน้นเนื้อ
อ่าถ่ายคลิปครับพี่ ถ่าย
อันจะดูให้
ถ่ายคลิปไปลงในเพจครับ คลิปไม่ได้ไลฟ์สดครับ
อันนี้จากหมอนจากที่ไหน
อ่าหมอนยะลาครับวันเนี้ย
ยะลาพี่
อ๋อของ
ของยะใช่ครับของใต้แล้ว
จันทร์กันระยองหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่
มีมีแต่มีน้อยๆเป็นสวนละ
มีลูกเล็กๆอีกลูกก็ได้
ลูกสองลูกประมาณ
ฮะ
ลูกเล็กๆอีกสักลูก
เอาอีกลูกนึง
เอานี่เอานี่ก่อน
เดี๋ยวลืมไม่เป็นหรอกนะ <laughs> เรา ที่หาไว้เทีเดียว ลูกค้าบอกเจอเนื้อดีครับ เพิ่มนะสั่งเพิ่มได้ครับวันนี้ เยอะเยอะครับ อันนี้ลูกค้าก็สั่งแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับเนี่ย ราคาวันนี้เบาๆครับ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์เท่านั้นเอง อัปเดต
มาที่แรกขึ้นร้อยเก้านะ ฝั่งเนี้ย
อ๋อ
แต่กลัวทุเรียนไม่ไปไงก็เลยขึ้นร้อยแปด เลยปรับราคาลงมา
มาเลยมาเลย มาเลยครับ ทุเรียนทุเรียน
มันทำงานได้แล้วมันไม่มาหรอก
มันนี่ละมันนี่เยอะๆเรื่อยๆนะวันนี้
พรุ่งนี้ยิ่งเยอะกว่านี้อีก
อ๋อครับผม
พรุ่งนี้จะสุกเยอะกว่านี้อีก
สุกเยอะกว่านี้ แกลงทีละสี่ห้าตันเลยนะที่บ้านแกบ้านป๋าอ้วนอ่ะ
ก็ขายแค่สามวันถ้ามันสุกหมดก็ก็คือหมดถ้ามันสุกไม่หมดก็แล้วแต่ว่ามันจะเหลือแค่ไหน
ครับ ไม่ ทยอยไปเรื่อยๆ
อ่าแล้วก็
ไม่ต้องรีบ
เล่นมันไปเรื่อยๆ
ครับ ถ้าสุกพร้อมกันเอาไม่ทัน
งานรอ
นอกจากว่าแกแกก็ขายส่งขายนี่ให้นะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจรับไปต่อนะครับผมไปทำกำไรต่อ สแกนได้ครับพี่ อยู่ตรงแพ็คเลยครับผม
จนจอนนู่นเลย
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะรับไปต่อไปทำกำไรต่อนะครับ สามารถติดต่อ
หยิบลูกมาเลยเอาเอาขนาดมาเดี๋ยวเนื้อผมมาดูให้
ที่ร้านป๋าอ้วนได้เลยนะผม อ่า
พี่เอาขนาดมาว่าลูกที่สองพี่เอาขนาด
มาที่ ตลาดนัดปตทได้เลยนะผมปักหมุดที่ร้านยาเภสัชกันเอง มาประมาณเที่ยงเที่ยงก็ได้ครับป๋าอ้วนจะมาถึงประมาณ เที่ยงนะครับ มาถึงร้าน แกจะตั้งร้านคนเดียว ปอก ไปเรื่อยๆ
ลูกนี้เปลี่ยนให้ลูกเปลี่ยนนะ ไม่ลูกลูกนี้ลูกนี้
ลูกลูกที่สอง
เชื่อผมเชื่อผม
ป๋าอ้วนบอกต้องเชื่อพ่อค้าลูกค้าหยิบมาเอง
คู่อย่างเงี้ยหนา คู่อย่างเงี้ยบาง
สุดยอดครับ มาเลย ทุกคน วันนี้มีให้เลือกเยอะนะครับ
เนื้อสวยๆเนื้อเดียวกันเลยอ่ะ สามร้อยแปดบาท สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดสี่ กับสามร้อย สี่เจ็ดสี่ กับสามร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสี่นะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
มันมันเท่าไหร่อ่ะ
อืมอย่างนี้ก็บางครับ
เจ็ดร้อย
แต่ลูกอาจจะเล็กไปนิดนึง
สี่เจ็ดสี่
เนี่ยอันนี้น่าจะ
มันก็ต้องเป็นเจ็ดร้อยแปดสิบ
นิ่มใช่ไหมครับอ่า <laughs> แล้วแต่ลูกค้าชอบ
เฮ้ย เจ็ดเจ็ดสี่กับสามร้อยเท่าไหร่
สี่เจ็ดสี่
เออสี่เจ็ดสี่
กับสามร้อย
ก็เจ็ดเจ็ดสี่
แปดบาท สามร้อยแปดบาทมันก็ต้องบวกกับสี่ก็เป็นสิบบาท
สามร้อยแปด
อืม
เอ้ยเจ็ดร้อยแปดสิบ
ใช่ ลูกเล็กลูกใหญ่ครับ
ลูกใหญ่ครับกรอบนอกนุ่มใน
ใหญ่
สวยสวยสวยทุกลูกทุเรียนเนื้อวันนี้ของยะลา บอกเลยว่าสวยทุกลูก
ใช่ครับ ลูกพอดีเลยกำลังพอดีเลย
รู้แล้วเข้าไปแล้ว
ลองกอง
อันเดียวแม่ก็
คิวนี้ก็สองลูกนะครับ แกปอกแป๊บเดียว
เนี่ยลูกนี้เนื้อยากนี่นะ
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวให้พี่ยาเขาก่อน ลูกใหญ่ๆ มีเนื้อกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ย
ได้ครับ
ได้ เอากี่ลูกครับเนี่ย
ลูกเดียวครับ
อ๋อ
ห้าร้อยแปดสิบสองบาท เรื่องอะไรครับ
เข้ามาเลือกชมเลือกซื้อก่อนได้นะครับผม เทคนิคดีๆ วิธีการปอก คลิปนี้บอกเลยว่าร้านป๋าอ้วนนี่ยืนหนึ่งในตลาดนัดเลยนะครับ พูด อันนี้คือแสงธรรมชาติแสงสดๆนะครับไม่ได้
โอ้โหใช้ได้ลูกนี้
ลูกใหญ่ <laughs> ลูกใหญ่ลูกใหญ่
เออ เนื้อมันได้ทุกลูกแหละแม่เพียงแต่ว่าใครจะได้ลูกเล็กลูกใหญ่เท่านั้นน่ะ
ครับ แล้วแต่เลือก
อืมแล้วแต่ว่าใครจะเอาใหญ่เอาเล็กแค่นั้นเนี่ย
ลูกค้าสั่ง ครับ
เนี่ยดูดิ
เหลือง
แค่นั้นนะครับ
เรียบร้อย
กินเยอะเลย
เอาเละลูกใหญ่เท่าไหร่เนี่ยกรอบนอกนุ่มในนะ เออนี่สุดเดียว
สีเป็นนวลๆนะมัน
ใหญ่มันก็ไม่ใหญ่มากนะแม่นะ
เออไม่ใหญ่มากแต่ได้เอาให้มันกินไปแล้วเนื้อดี
ครับ อ่า
ผมอยากดูลูกนี้มันกับเนื้อมันเป็นยังไง
เนื้อมันดีหรือเปล่ามันตรงนั้นน่ะ
ผมอยากดู
<laughs> พ่อค้าอยากลุ้นอยากลุ้นอ่าครับผม
เออมันมันไม่ได้แม่ไม่ต้องเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อค้าอยากลุ้น
คือที่ผมผมผมอยากดู
อ่า
เนื้อใช้ได้เลย
แกจะผ่าน
เนื้อใช้ได้เลยแข็งไปหน่อย
ผ่าน ผ่านแกทุกลูกแต่มันยังยังแข็งไป
แต่มันยังแข็งอยู่เลย
ไอ้กินลูกนี้
อยู่
ลูกนี้ได้ไหมนะ
ได้ตรงนี้ไหม
สูงไหมลูกเนี่ย
โอ้ ยาว
จะกินหามไปนิดนึงนะ
ทำไมหวานแบบ หามันกิน
กินได้ไหมล่ะ ถ้ากินได้ก็หวานแน่
เอาเอาใช่เอาที่แม่กินนะครับ
แต่มันจะหวานมันจะหวานถ้ามันสุกกว่านี้นิดนึง
ใช่อัน
อย่างนี้ถือว่าห่ามไปนิดนึง
อันเนี้ยล่ะเราไม่ชอบกินเละไงเละไม่เอา
อันนี้มันแข็งไปไหม
โอ้ยพอพอ พอ
ได้อยู่
พอผม
พอได้
พอพอถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ไม่ชอบกินเละนะ
เออไม่ชอบกินเละไง
เอาแค่นี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถ้าไม่กินเลยเอาตรงเอาลูกนี้พอดีเลย
เละไม่กินเลย
อ๋อครับ
เพราะว่านี่มันมันกำลังพอดี มันไม่นิ่ม แต่ไม่ใช่ว่ากรอบนอกเนื้อเนื้อกำลังกินเลยล่ะเนี่ย
ครับ เนื้อกำลังกิน
เนี่ยเนื้อกำลังกิน
นี่ อ่านิ่มๆแล้วครับ
มันจะไม่นิ่มมากมันจะไม่แข็ง
เออเพราะเราไม่ชอบไงมันจะแข็งไงมันไม่มีรสอะไรเลยมันกินมันแก้ว
อ๋อ <laughs> ครับ
แล้วซื้อเป็นลูกใหญ่นะเสร็จแล้วแบบมันแข็งแล้วมันไม่มีรสอะไรเลย
อ่า เอาที่เรากินครับเอาที่ลูกค้ากินครับ มีครับมีคนกินแบบ อ่ากรอบนอกกรอบในนะครับนี่ เรียบร้อยครับคิวนี้จัดไปหนึ่งลูกนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน เราเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนร้านป๋าอ้วนนะครับผม